ตู้ season เข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอเจาะจงเลยนะสำหรับตัวแมกนาอันนี้ขออนุญาตว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงมันเลย เหตุผลมันไม่ได้เก่ง เอ้ยมันไม่ใช่ว่าไม่เก่งครับ มันเก่งแต่ไม่นาน ปัญหาคือเก่งแต่ไม่นาน มากกว่ามันเป็นที่จุดนั้นนะครับ แรงไหมเหมือนจูเลียสเลย แรงโคตรๆแต่อยู่ได้ไม่นานปัญหามันคือตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าไปเทียบกับตัวละครชามี่ฮาโลวีนตัวนั้นคุ้มกว่า โอเคไหมผมตอบสรุปแบบนี้เลยนะ ดังนั้นถ้ามีปั่นชามี่ดีกว่า เคลียร์นะ ดังนั้นจบเป็นประมาณนี้อาจจะไม่พูดเยอะขออภัยจริงๆนะครับ แต่ถ้าใครเล่นแบบเป็น main แมกนาจะสุ่มก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่เลย แล้วแต่อันนี้ไม่ได้มีปัญหานะ แต่แค่เป็นผมผมไม่เอานะ อันดับต่อมาเราจะคุยถึงตัวชาลอตละโอเค
ローズレイ家としては当然の。
อันนี้เป็นตัวละครไฮไลท์ในรอบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นเซิร์ฟ Japan ญี่ปุ่นเกาหลีน่าจะไปสามารถเลื่อนดูได้เนาะติดอันดับ top เซิร์ฟชาลอตเขียวก็ยังอยู่แม้ว่าตอนนี้จะไปในแบบ10 ซีซั่นแล้วอะก็8 9 ซีซั่นแล้วอะมันชาลอตก็ยังอยู่อะครับคือแม่งอยู่ยาวเลยอะเป็นตัวละครที่ปั่นและโคตรคุ้ม บอกก่อนว่าปั่นโคตรคุ้มเอาละเดี๋ยวเราจะคุยถึงข้อดีของมันก่อนนะครับ โดยข้อดีของมันเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวยกปาร์ตี้จะให้เลือดเด้งทั้งหมดใน turn แรกเลยโดยทันที 80% ของหลอดเลือด เช่นสมมุติเรามีเลือด100,000ทุกตัวที่อยู่ในตี้ได้เลย 80,000 เหมือนโล่ของโนเอล เหมือนโล่ของลาเดส เหมือนกันเลยครับ 80% เลย แต่มันนับจากเลือด ดังนั้นตัวละครนี้มันต้องเน้นที่เลือด เป็นหลัก อันนี้ชัดเจนแล้วนะ อันนี้ชัดแล้วนะ เน้นที่เลือดนะครับ อันนี้คือข้อดีนะ อันดับต่อมาก็คือคุณจะต้อง2ดาวขึ้นไปนะครับ2ดาวขึ้นไปเราจะได้อะไรนะ เมื่ออยู่ใน turn ของชาลอตเมื่อไหร่จะให้เกาะ barrier ครับ ทันทีกับตัวละครที่เลือด เอ้ยที่โจมตีสูงสุด เช่น สมมุติถ้าในทีมมีจูเลียสมันก็จะเด้งให้ทันทีเลย สมมุติว่าถ้าเลือดของเราอยู่ที่ 100,000 ก็ 50,000 เคลียร์ปะคือจูเลียสแม่งคือแม่งได้เกาะ 50,000 เลยอะทันทีอะครับ ชัดปะจากจูเลียสที่ตัวไหนก็ได้ที่มันบางเป็นกระดาษมันก็จะเก่งโดยทันทีอะคือแม่งจะแบบโอ้โห แค่มันได้ 50% อะมันเยอะอยู่แล้ว เยอะอยู่แล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอเนาะแต่ว่าถ้า 5 ดาวเมื่อไหร่ เลือดอะเอ้ยไอ barrier น่ะได้ละแต่ว่าจะปิดกั้นการยั่วยุด้วย เช่นสมมุติว่าโดนแอสตายั่วยุ แต่เราอยากตีตัวอื่น มันจะปิดกั้นการยั่วยุด้วย อันนี้คือถ้า 5 ดาว ไอโซของยั่วยุเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียส เพราะผมมองว่ากว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ย มันน่าจะตายกันยกตี้แล้ว คงเหลือแต่แอสตาตีตัวสุดท้ายอยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ไอที่เครียดเนี่ยคือ barrier ตรงนี้ต่างหาก ถ้าเราไม่มีสาย damage ของเราอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้ามีอยู่นานมาก ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะเอาชาลอตคำแนะนำควร 2 ดาวขั้นต่ำ get ตรงนี้นะเคลียร์เคลียร์นะเคลียร์นะ อธิบายแบบคร่าวๆนะ อาจจะไม่ได้แบบลงลึกอะไรมากมายเนาะ แล้วก็ตัวละครเนี้ยหลังจากใช้ skill นี้แล้วจะเพิ่มจำนวน SP ให้กับเพื่อนๆด้วย เพื่อนที่อยู่ในตี้ด้วยนะครับไอตัวที่เราให้ buff แหละเนี่ยกับพันธมิตรที่กำหนดนะครับเช่นอย่างจูเลียสจูเลียสก็อาจจะ ulti ได้บ่อยขึ้นหรือว่าถ้ามีลาเดสอยู่ในตี้ก็อาจจะเป็นตัวละครลาเดสให้ barrier เร็วขึ้น เฉลี่ยเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอันสุดท้ายจะทำให้ลด damage ของ ที่เราได้ลดลงครับได้ damage ลดลงนะครับทะลุก่อครับ30แล้วก็คูณอันเนี้ยอีก เท่าไหร่วะ24ก็เป็น54โดยทันทีกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับแล้วก็ถ้ามี barrier อยู่ด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเล่นเป็นตี้สีเขียวมันให้ barrier อยู่แล้วใช่ปะพอถึง turn ของชาลอตปุ๊บใช้ท่า ulti ก่อนเริ่มแรกเลยเว้ย barrier แม่งอยู่จาก1 turn เป็น2 turn เลยทันทีคือมันเด้ง turn อีกอ่ะ โคตรดีถ้าใครมี barrier มันก็จะให้ขึ้นไปอีก barrier ไม่แตกก็คืออยู่ยาว เคลียร์ป่ะ <laughs> เลยบอกว่าตัวนี้คือแบบโอ้โหมึงจะสุดไปไหนเนี่ยก็เลยเป็นติด tier list เสมอสำหรับตัวนี้นะอยู่ SSS ได้เลยคือสบายๆเนาะแล้วก็ในส่วนของการ์ดครับอันนี้ผมอยากให้เทียบก่อนผมผล buff barrier เนี่ยเมื่อกี้มัน2ตรงนี้จะได้3ดังนั้นการ์ดสำคัญแน่นอนเดี๋ยวกลับไปที่ skill ใหม่นะ
ローズレイ家としては当然の。
พอไปที่ skill เนี่ยอันที่2เนี่ยมันจะให้ SP อยู่ที่2แต่ถ้ามีการ์ดจะเด้งมา3 2ก็3ชัดเจนอยู่แล้วการ์ดยังไงก็ต้องมีอันนี้ชัดเจนกับพันธมิตรที่กำหนดแน่นอนครับและมากกว่านั้นคือปิดกั้นสถานะผิดปกติด้วย ไม่ติด stun ไม่ติดนู่นนี่นั่น ดังนั้นการ์ดก็เลยสำคัญสุดๆนะครับอันดับต่อมานะฮะเมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูที่เป็นสายโจมตีโอกาส 25% ผล buff ตรงนี้ผมไม่ได้สนใจนะผมสนแค่ว่ามันให้ SP กับคนที่ได้ไปเนี่ยจะปิดกั้นสถานะผิดปกติ ก็เก่งแล้วนะครับอ่ะก็จบเป็นประมาณนี้อันนี้คือคร่าวๆแล้วนะว่าต้อง2ดาวแต่ว่าทีเนี้ยผมมีเพิ่มเติมนิดนึงคือถ้าใครจะเอาอันนี้เรียกว่าสูตรสายฟรีก็ได้นะเพราะสายเติมคงไม่ต้องคุยมากเนาะสายฟรีคุณมีตัวเลือก 1 สุ่มแม่งเลยจน2ดาว 2 สุ่มแค่ตัวเดียว ทำไมเพราะ1คุณสุ่มได้ตัวเดียวครับ2ไอ้ตู้เนี้ยเราจะได้อยู่แล้ว
程度、ローズレイ家としては当然のことだ。
โอเคปะอีก 1นะครับแล้วก็วันนี้เรียกว่า patch มันรัดขึ้นมาจนผมตกใจเหมือนกันนะอย่างในส่วนของบอสเบลไอเบลเทริก้าไอบอสโกเลมเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะมา พอมันมาหมายความว่าคุณก็จะเอาเศษตรงเนี้ยยัดได้เลยดังนั้นสำหรับสายฟรีเปิดแค่ตัวเดียวคือจบ2ดาว แต่สายเติมหรือสายแบบมีเพชรเหลือตั๋วเหลือก็แล้วแต่สะดวก ที่เหลือเพื่อนๆต้องไปคำนวณเอาเองหรือเราอาจจะไม่ใช่สายเติมหรอกก็เป็นสายฟรีแหละแต่แบบอยาก2ดาวเลยดีไหมที่เหลือก็ลองพึ่งดวงดูยกตัวอย่างเช่น อย่าง ID ของผมตอนนี้น่าจะสุ่มได้อยู่ที่ประมาณ200กว่ารอบนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมจะต้องไปกักเพื่อสุ่มราชินีแม่มดตอนกลางเดือนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเฉลี่ยเป็นประมาณนี้ราชินีแม่มดจะมาประมาณวันที่15เนาะแต่ว่าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยรวมกับกิจกรรมที่เกมแจกด้วยนะประมาณ 30-40 โลต้องบวกก่อนนะครับบวกสัก30ถ้ากับตอนนี้ผมสุ่มได้ประมาณ130 โลครับ เฉลี่ยตอนนี้เลยผมเปิดได้เลยแน่นอน 100% แล้วที่เหลือไอ้เพชรที่เหลือตรงเนี้ยกว่าจะถึงกลางเดือนเนี่ยขั้นต่ำก็ได้อีก 10,000 ดังนั้นหมายความว่าเพื่อนๆจะสุ่มได้กี่รอบก็ลองไปคำนวณดูกับเพชรที่มี เคลียร์ไหมกับเพชรที่มีเช่นตอนนี้ผมสุ่มได้แน่นอนแล้วอยู่ที่ประมาณสัก150รอบ ดังนั้นเนี่ยผมคือมันถึงไงพอมันถึงอ่ะก็ลองเออว่ะ150รอบคุ้มไหมถ้า150รอบได้ครบเลยก็ต่อหรือเอาตัวเดียวแล้วหยุดก็เลือกเอานะครับเพราะเพชรที่เหลือต้องไปสุ่มราชินีแม่มดด้วยนะแต่อย่าลืมว่าราชินีแม่มดอาจจะติด tier list ไม่ยาวนะครับเพราะว่าตี้เขียวพออาเจมาเนี่ยแม่มดอาจจะไม่ค่อยได้เล่นละตี้รักมาแม่มดก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นดังนั้นถ้าปั่นคุ้มเนี่ยชาลอตคุ้มกว่าในมุมมองของผมนะที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูเนาะเพราะว่าตี้ที่ผมจะเล่นเนี่ยมีสีฟ้ากับเขียวแดงเนี่ยไม่มีแต่ยังไงก็มีติด
ローズレイトとしては当然の。
ID ไว้สำหรับตัวละครโอเคหลังจากพูดเสร็จเดี๋ยวขอสุ่มเลยแล้วกันเนาะโดยเสร็จผมสุ่มได้อยู่ที่150รอบนะครับและสูตรที่ผมจะเล่นเป็นยังไงใช่ป่ะก็อุ๊ยออกเลยเหรอ เอ้ยไม่มั้ง
よくぞ我を引き出した
เฮ้ อ
人間。
อ๋อ <laughs> เวโตกูก็ตกใจหมดโอเคนึกว่าแม่งจะมาเลยเหรอวะโอเค เดี๋ยวขอสุ่มก่อน อีกแล้วเหรอ เฮ้ยไม่หลุดมั้ง น่าจะลืมว่ะ โอเคก็คือไปเสร็จประมาณนี้ผมสุ่มได้150รอบเนาะแล้วก็ไปปั่นราชินีแม่มดมันอาจจะไม่คุ้มนั่นแหละอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับดังนั้นก็ เพื่อนๆลองชั่งใจกันดูเนาะส่วนผมสุ่มเท่าไหร่เดี๋ยวขอ ดูก่อนยังไม่ตอบตอนนี้นะขอเช็คก่อนครับอาจจะตัวเดียวก็ได้แล้วก็เก็บเพชรทีเดียวตอนอาเจเลยก็ได้ครับเพราะว่าอาเจยังไงก็คุ้มกว่าถ้านับกับราชินีแม่มดนะ โอเคมาต่อเลย อย่างที่บอกเด้อผมอยู่ที่150โลนะ โอ้โห2อันอย่างนี้ก็จัดไปสิครับ
私に近づくな。
อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ใครวะ
戦場が我が藩。
เฮ้ย มีสีแดงไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันสีแดง What การ์ดก็ได้นะเพราะการ์ดชาลอตก็สำคัญนะครับนี่ได้การ์ดจบเลย เราได้การ์ดแล้วเมื่อกี้มันสีแดงนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันแดงนะเว้ย ชาลอตเหมือนกันชาลอตเหมือนกันคือถ้าได้การ์ดแล้วก็จบเหมือนกันครับเพราะการ์ดมันก็สำคัญอ้าวหลุด rate ว่ะเฮ้ยหลุด rate โป๊ะอีกทีโอเค ไม่โตก็การ์ดโอ้โหการ์ดแบ็กหน้า เอื้อ เอามาก็ไม่ได้เล่นนะการ์ดแบ็กหน้าเพราะ มันเฟโกดีกว่าสรุปงี้เฟโกดีกว่าแม็กหน้าดีมันดีไม่เท่าครับ เอ้ยออกสักตัวออกสักตัว มันของมันต้องมีนะเนี่ย คือประเด็นมันต้อง2ดาวอะครับมันเลยไม่มีทางเลือกฮะที่ว่า มันจำเป็นอะ โอเคสุ่มก่อนกี่รอบแล้ววะเนี่ย ถือว่าเอาเลทมาให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ ออกไหนซี่ออกไหนซี่ อันนี้เริ่มกินเพชรแล้วนะเริ่มกินที่เพชรละ เฮ้ย150รอบอย่าเกินเลย เกินเดี๋ยวมันยาว แต่ว่ายังไงทั้งเดือนเนี่ยเกมมันแจกค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะดังนั้นก็ให้ผมเฉลี่ยวันนี้ถึงสิ้นเดือนก็น่าจะแบบ หมื่นน่ะหลักหมื่นอัพอ่ะครับแต่กี่หมื่นน่ะอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหเอาไปเลยดีกว่า <laughs> ว่าโอเคชาลอตการ์ดเพิ่ม โอ้3อันเลยเหรอตัวมาโอ้การ์ดอีกแล้วเฮ้ยตัวหน่อย ตัวหน่อย ตัวหนึ่งจบแล้วเนี่ย พูดไม่คืนคำอ่ะได้แล้วล่ะ ได้ละได้แม็กน่า <laughs> โอ้โห มึงก็ออกให้กูเลยแม็กน่านี่ไม่ได้ตั้งใจนะ คือไม่หรอกประเด็นอะถ้ามันสุ่มถึง150แล้วอะมันควรเอาแบบการันตีเลยไหมอะ ก็ถ้ามันจะได้อยู่แล้วก็เอาไปเถอะ อ่ะไป เป็นไรรอบนี้เป็นไร โอเค ปึ๊บ
どう？この水着、よく似合うでしょう。
ดูดีใช้ได้เลยใช่ไหมใครวะเนี่ย
ほんと、
เอ้า
最
มาซะงั้น เอ้ยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจ อีอย่างวะเนี่ยเอ้ามันอยู่ในเลทแล้วเหรอเนี่ย โอเคไป ได้เกือบอุ้ยวันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ยรอบนี้อ่านมาแล้วว่ะ โอ้โหมาจริง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนการ์ดกูล่อไป2 3 3ใบแล้วนะ เอ้ย สักตัวเหอะสักตัว ผมน่าจะหยุดที่ตัวเดียวพอนะไม่ก็ไม่รู้ว่า มันต้องได้สักตัว ต้องได้สักตัวถ้าการันตีไม่ได้อีกนี่ ก็จุกนะก็อาจจะต้องเกินอ่ะเพราะมัน คือมันเป็นตัวที่ควรปั่นอ่ะครับ มันต้องมีอ่ะ รอบนี้ไม่ได้ละ หมูยังว่านะเมื่อกี้แม่งหลุดเลทใช่ไหมเผื่อใครชอบนะมาด่าน7ได้นะโอ้แม่งหลุดเลทแบบ หลุดจัดเลยอ่ะ150แล้วนะ ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะ มันไม่ได้ตัวที่เราต้องการไงจะบอกว่าสุ่มไม่ดีก็ไม่ใช่นะถือว่าสุ่มดีมากแล้วล่ะถ้าจากที่เคยสุ่มมาทั้งหมดนะ รอบนี้ถือว่าดีสุดละแต่แค่มันไม่ได้ตัวที่ต้องการ มาเลยจุกตรงนั้นน่ะ การันตีเถอะแม่งกูการันตีแน่นอนเกลือแน่นอนบอกเลยขนาดนี้แล้ว มันไปออกตอนการันตีว่ะ ขอสักตัวนึงก็ไม่ได้ อ่ะโอเคไป ขนาดนี้แล้วอ่ะยาวเลย อย่าลืมนะเพื่อนๆลองไปคำนวณกันดีๆอีกทีด้วยนะแต่ว่าที่ผมยอมใส่เพราะว่ามันตัวมันสำคัญจริงๆอ่ะอย่างแม่มดเนี่ยเอา0 ดาวก็ยังได้ ครับหรือว่าไปรอหลุดเลทในอนาคตเอาก็ได้แม่มดนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้จริงๆมันติด tier list ยาวเลยอ่ะโหการ์ดแน่เลยว่ะ เห็นแสงนี้การ์ดชัวร์
見せてやる。
ปึ๊บซิวาให้ดูโอ้โหซิวานี่ชัดเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องพูดแล้ว
シグマ家の力を。私は銀。
โอ้ยเอาให้กูตัวเดียวก็ไม่ได้ อะ ดูว่าการันตีปกติการันตีมันจะให้ตัวที่เราไม่มีปกตินะ ปกติไหมดีกว่า อ่ะมาดูกัน 2-3 เล่มแบบเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะ อย่างน้อยก็ยังได้ โอ้เล่มเดียวอ่ะโอเคอะเล่มเดียว ชาลอตเลยเถอะ ไม่งั้นมันจะจุก
この俺様。
สรุปผมน่าจะเอาแค่ตัวเดียวนะตัวเดียวแล้วยอมยัดเอาดีกว่าเพราะว่าเพชรไม่งั้นหมด
男に
โอ้โห
二言はねえ。
มันไม่ออกอ่ะ จี๊ดเลยไหมล่ะ ไม่ออกครับผม เอ้ามีอัญเชิญว่ะ อ๋อเออว่ะมันต้องไอ้นี่อีกทีดีกว่า มา ชาลอตมาชาลอตมาชาลอตชาลอตชาลอต น่าจะให้ตัวที่เราไม่มีนะน่าจะให้นะ โอ้โห
男にこれが。
แม่งให้กู2 ดาว โอเค จบกัน จบเลย ผมไม่ต่อเด้อผมไม่ต่อแล้วนะไม่ได้ก็หยุด ย้ำนะผมไม่ได้นี่อันนี้คือผมหยุดแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาตรงเนี้ยเอาแล้วก็ยัดเอาคือมันไม่มีทางเลือกละไม่งั้นแม่งยาวครับเพราะว่าถ้าใช้เพชรมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะไม่มีราชินีแม่มดนะครับอย่างตอนนี้ผมสุ่มได้อยู่200เนาะบางคนอาจจะแบบโอ้อย่างนี้แล้วจะพออนาคตหรอเพราะเนื่องจากว่าผมเผื่อไว้แล้วก็คือไอเนี่ยเห็นป่ะผมดองไว้ละผมเหลือสัก 60-70 อ่ะผมก็จะลงแม่งทีเดียวเลยพอลงเสร็จเดี๋ยวมันจะได้ในส่วนของ ลีกตรงนี้ด้วยแล้วมันก็จะได้อัพเยอะโอเคไหมเนี่ยผมก็ดองนะเดี๋ยวจะเก็บตรงนี้ด้วยอ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้น่าจะสรุปให้ได้นะครับสรุปว่า <laughs> ชาลอตยังไม่ได้นะเดี๋ยวรอได้ก่อนเดี๋ยวจะทำตี้ให้ดูอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะอ่ะเป็นประมาณนี้เนาะ